สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ที่หนิงบอกไว้ว่าจะมาบอกอ่า อะไรแอปแอปที่แปลภาษาเนาะคุยกับแฟนต่างชาติที่เวลาเราวิดีโอคอลคุยกันมันจะไม่เบื่อนะคะ สามารถคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้น นี่สำหรับคนที่ รู้ภาษาน้อยนะคะอย่างเหมือนอย่างหนิงเนี่ยรู้ภาษาน้อย ก็เลยต้องอาศัย แอป นะคะ หนิงอยากให้เพื่อนๆโหลดมาเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆคุยกับแฟนต่างชาติอยู่หรือกำลังหานะคะ แล้วก็ ภาษา ได้บ้างแต่ อาจจะไม่หมดอาจจะไม่ทุกคำ เนาะ ก็อาศัย นี่แหละแอปแอปตัวนี้เนาะอย่างอย่างหนิงเนี่ย ประสบการณ์หนิงเคยเคยเคยผ่านมาเนาะเพราะว่าหนิงก็เป็นคนเรียนน้อยคือไม่มีประสบการณ์ในในการสื่อสารกับต่างชาติเนาะแต่หนิงก็อาศัย แอปนี้ ก็ช่วยหนิงได้เยอะนะคะจนให้หนิงมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะแอปนี้เนาะหนิงก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆอาจจะท้อเวลาคุยกับ แฟนต่างชาติเนาะว่า ทำยังไงเราจะคุยกับเขารู้เรื่องเราจะสื่อสารเขารู้เรื่องนะคะก็ หนิงก็จะมาบอกเพื่อนๆเนาะจากประสบการณ์หนิงเองนะคะ เพราะว่า หนิงนี่ ไม่รู้เลยจริงๆภาษา นะคะคือ น้อยมาก แล้วทีนี้หนิงก็ พยายามค้นหาว่าเราจะคุยกับเขาได้ยังไงเนาะพยายาม จะสื่อสารกับเขาได้ โดยที่แบบว่า ให้รู้เรื่องมากขึ้นอืมหนิงก็ ก็ไปค้นหาใน ใน Play Store เนาะหนิงอยากให้เพื่อนๆโหลดมานะคะโหลดมาเพื่อที่จะเอามาไว้คุยกับ แฟนต่างชาติเวลาวิดีโอคอลคุยกันนะคะแต่หนิงต้องบอกว่ามันจะต้องลงทุนนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ได้มากอะไรนะคะก็หรือว่าเรามีอยู่แล้วคืออย่างแรกเลยเราจะต้องมี โทรศัพท์สองเครื่องนะคะอีกเครื่องนึงเราเอาไว้ตั้งไว้แบบที่หนิงคุยกับเพื่อนๆเนาะตั้งแบบหนิงถ่าย คลิปอยู่ตอนนี้แหละ แล้วก็อีกเครื่องนึงเอาไว้สื่อสารนะคะคือไม่ต้องเป็นเครื่องที่ดีเอาแค่เครื่องที่สามารถต่อเน็ตได้สามารถโหลด Play Store ได้นะคะคือของ Android ธรรมดาไม่ต้องอะไรมากมายแต่เราต้องเติมเน็ตนะคะต้องมีเน็ตต้องเติมเน็ต เว็บที่หนิงบอกนะคะเออไม่ใช่เว็บแอป พูดผิดขอโทษนะคะแอปที่หนิงบอกมันก็จะเป็นแอปแปลภาษานะคะให้เพื่อนๆเข้าไปโหลดใน Play Store เนาะเข้าไปโหลดใน Play Store แอปมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้หนิงจะให้ดู เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวหนิงเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนอาจจะไม่เห็นเพราะว่าแสงมันไม่พอ เดี๋ยวหนิงเปิดไฟ จะได้มองเห็นชัด โอเค เปิดไฟแล้ว โอ้แจ้งมากเลยนะคะ โอเคเนาะ <laughs> สะท้อน นี่นะคะ แอป ตัวนี้ แอปแปลภาษาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยเนาะ เนี่ย เพื่อนๆโหลดมาคำว่าแปลภาษา ไปโหลดใน Play Store นะคะ นี่ถ้าเพื่อนๆกลัวลืมก็แท็บหน้าจอไว้นะคะ คือแอปแปลภาษา พอโหลดมาปุ๊บ มันมาอยู่หน้าจอโทรศัพท์เพื่อนๆแล้วเนาะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปใช้งานนะคะ กดเข้าไป แล้วเขาก็จะบอกให้เราทำตามขั้นตอน เราก็ทำทำทำตามเข้าไปนะคะ พอโหลดเข้ามาปุ๊บ ใช้งานได้แล้ว เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูนะคะ กดเข้าไปดูปุ๊บ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นขึ้นมาแบบนี้นะคะ เออเดี๋ยว ไม่ใช่ละ มันจะขึ้นมารูปแบบนี้เนาะ เนี่ยจะเห็นรูป อ่า มีรูปคนหนึ่งคน แล้วก็มีคนสองคนนะ แล้วก็มีรูปกล้อง เนี่ย อย่างรูปกล้องเนี่ย เพื่อนๆสามารถ อ่า กดเข้าไปแล้วสามารถไปอ่านอังกฤษได้เลย ไปส่องที่อังกฤษมันจะมีบอกเนาะ ถ้าเราจะต้องการคุยกับแฟน ให้เรากดที่ตัวคนสองคนนะคะ กดที่ตัวคนสองคนนี้ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แวบๆนี่คือภาษาอังกฤษ เนี่ย เราไม่เอา เราจะพูดไทยนะคะ เราก็กดไปที่ไทย เราก็สามารถพูดได้เลย พอพูดปุ๊บ มันก็จะขึ้น คำที่หนิงพูดมันก็จะขึ้นไป แล้วก็จะไปแปลให้ อ่า
We can say it and it will go up, it will go up and then we will translate it for you.
เราพูดมันก็ใช่ มัน มันจะพูดออกมาอย่างนี้เลย ถ้าเราต้องการจะถามเขานะคะ เราก็ให้กดไปที่มันจะมีภาษาไทย เราก็ เราจะพูดไทย แล้วก็กดไปที่ไทยเนาะ สมมติว่าเราคุยอยู่กับแฟนตอนนี้นะคะ เราก็กดเข้าไป วันนี้คุณทานอะไรบ้าง
What did you eat today?
มันก็จะประมาณนี้เนาะ พอเราพูดจบปุ๊บ เราก็ยื่นโทรศัพท์ไปที่ อ่า หน้าจอที่เราคุยกับเขานะคะ เขาก็จะได้ยินคำพูดของเรา แล้วเขาก็จะตอบโต้เรามา เราก็แนะนำให้เพื่อนน่ะใช้ เออ ไม่ใช่เพื่อน โทษค่ะ แนะนำให้แฟนน่ะใช้เหมือนเราเนาะ ให้ ให้เขาหาโทรศัพท์มาใช้เหมือนเรา แล้วให้เขาโหลด บอกเขาโหลดตัวนี้มา คุณสามารถโหลดนี้มาแล้วมาพูดคุยกับฉัน แล้วคุณก็อ่ามันจะมีภาษาไทยอังกฤษให้ให้เขาทำเหมือนเราเนาะ อย่างหนิงทำครั้งแรกอะหนิงทำให้แฟนดู ทีแรกแฟนก็เออคุยกันก็มองหน้าไปมองหน้ามาแบบ เอ้ยไม่กี่นาทีก็เลิกอ่า อยากคุยนานๆแต่คือเราไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่รู้เรื่องก็เลยแบบมันเขินกันเนาะงั้นก็โอเคแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วหนิงก็มาคิดได้ ว่าเออคุณมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไหมคุณทำแบบนี้ไหม อืมโหลดโหลดภาษาตัวนี้มาโหลดตัวแปลภาษาตัวนี้มานะแล้วมาอ่า มาคุยกันคุณมาคุยกับฉันเราจะรู้เรื่องมากขึ้น แฟนเขาก็ทำตามคือแฟนเขามีอยู่แล้วเนาะโทรศัพท์เขาก็มีสองเครื่องเหมือนกันเขาก็มาทำตามที่หนิงบอก แล้วเราก็มาคุยกัน รู้เรื่องมากขึ้น แกบอกหนิงว่าเออคุณเป็นความคิดที่ดีนะคุณฉลาดมากที่แนะนำให้ฉันใช้แอปนี้แล้วเราสามารถสื่อสารกันรู้เรื่องสามารถคุยกันรู้เรื่องทำให้เราแบบคุยกันได้นานขึ้นไม่เบื่อ นี่แหละเขาก็ เขาก็ไม่ได้ว่าเราเออคุณพูดภาษาไม่ได้นี่คุณคุณต้องเรียนนะคุณแบบเออฉันต้องการคนที่คุยภาษา เก่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยคือแต่แฟนเขาก็รับได้อยู่แล้วเนาะที่หนิงคุยภาษาไม่ได้แล้วหนิงมาใช้ตัวนี้เขาก็บอกเออคุณฉลาดนะที่คุณแบบ หาแอปที่มาคุยกับฉันได้มาพูดคุยกับฉันโดยที่เราคุยกันได้นานขึ้นเราสามารถคุยกันได้ทุกวัน เนี่ยค่ะก็ก็หนิงอยากให้เพื่อนๆโหลดมาเนาะ ก็ เพื่อนๆคนไหนเพิ่งจะเริ่มมีแฟนฝรั่งหรือว่ามีแล้วแต่ก็ยังสื่อสารได้น้อย ก็หนิงอยากให้ทำเหมือนหนิง เนาะเพราะว่า หนิงประสบการณ์หนิง มาแบบนี้ตั้งแต่คุยกับแฟนครั้งแรกเนาะจนมาถึงทุกวันนี้จนมาถึงปัจจุบันนี้หนิงก็ยังใช้ตัวนี้อยู่หนิงก็ต้องขอบคุณแอปนี้เขาเนาะที่ทำให้หนิงสื่อสารกับแฟนได้ แล้วก็ถามว่าภาษาสำคัญไหมที่เรามาอยู่ประเทศนอกสำคัญมากค่ะแต่เราต้อง เริ่มที่จะเรียนรู้ไปนะคะในเมื่อเรายังพูดไม่ได้เราก็ต้องอาศัยตัวนี้ไปก่อนแต่ถ้าเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราก็ต้องเรียน ต้อง ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำงานที่ดีแล้วเราจะได้เงินที่ดีถ้าเรารู้ภาษาเราเก่งภาษามากขึ้นนะคะแต่หนิงคลิปหน้าหนิงจะมาบอกว่า ชีวิตของหนิงไปยังไงต่อไปหลังจากที่ คุยกับแฟนในในเว็บนี้แล้วรู้แล้วภาษาแล้ว แล้วทุกวันหนิง ใช้ชีวิตยังไงหนิงเรียนไหมหนิงพัฒนาขึ้นไหม ในการ เรื่องภาษานะคะ คลิปนี้หนิงก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนิงทำคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะพาเที่ยวพาชมสถานที่ต่างๆนะคะเพราะมี น้องๆขอมาว่าอยากดูสถานที่ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย